สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel นะคะ พบกับช่อง VV ออนทัวร์นะคะ ตอนนี้นะคะหลวงตาก็ได้เดินธุดงค์มาถึง นี้แล้วนะคะ ตรง อำเภอโนนไทยพัฒนาแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะตรงช่วงนี้นะคะก็ จะทำเป็นป่าอ้อยกันนะคะ ปลูกอ้อยปลูกมันกันนะคะ ก็จะมีทั้งมันทั้งอ้อย ก็จะไม่ค่อยมีชุมชนสักเท่าไหร่
เป็นตัวแกรวมเนี่ย ค่ะ น้ำเก็บไว้สักขวดสองขวดก็ได้นะคะ
อ๋อ
เอา มายังไงเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืน น้ำเก็บไว้สักขวดสองขวดเป็นน้ำมนต์ได้นะคะ รับมาส่งลูก
แล้วก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะปลูกเป็นมันสำปะหลังนะคะ
อะไรเก็บไว้บูชาเลยนะ
นั่นนะคะ ค่ะของชาวตำบลโนนไทยพัฒนานะคะ แล้วก็จะปลูกพวกป่าอ้อย ปลูกอ้อยนะคะ
กินขาก็ได้ ค่ะอะไรเก็บไว้บูชาเลยนะเก็บไปเป็นน้ำมนต์ให้หมด
อาลูอ้าวขนม
ไม้เก็บไว้บูชาเลย
ใจร้อน เด็กน้อย ออกแต่เล็กเลย
โอ้ยหนูออกคอยแดด ทันทันเดินขยับอีกนิดนึงขยับอีกนิดนึง มาเลยเก็บไว้บูชาเลยค่ะมาเลยเก็บไว้บูชาเลย
ป้านั่งลงครับไปใกล้ไปใกล้ไปหยิบไปหยิบ
ผ่าตัดมาใหม่
พอผ่าตัดมาไม่